อยากเห็นหน้า เร็วๆ ขึ้นดอยสุเทพ พาน้องแปะไปไหว้พระ สุดๆโค้งสุดๆโค้งสุดๆโค้งสุดๆถึงแล้ว ไปพระธาตุดอยคำ ไปไหว้พระ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระหลัก เข้ามาในอุโมงค์ ปิดแพรวิ่งเลยนะคะ เหนื่อยไหม ขึ้นไม่ได้ สูงมาก ขึ้นดอยสุเทพ พาน้องแปะไปไหว้พระ โค้งสุดๆโค้งสุดๆโค้งสุดๆถึงแล้ว
ศรัทธาและเป็นสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงความดีงาม ท่านสามารถพกเหรียญติดตัว หรือแขวนไว้กับตนเองและตั้งจิตอธิษฐานกับเหรียญได้ทุกวัน เช่น วันนี้ข้าพเจ้าค้าขาย
หายไปไหนหมดไม่รู้
พอดีมะใส่ตะกร้าพอดีเลยปะ พอดีเลยมะ ส่ง ลาเรียบร้อยเดินทางกลับบ้านกทม ต่อ
มาอ่างแก้วใน มอ ชอ
ไก่เอากล้องฉันถ่ายหน่อย ทำเป็นนักให้ลูกอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ
ศรัทธาและเป็นสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงความดีงาม ท่านสามารถพกเหรียญติดตัว หรือแขวนไว้กับตนเองและตั้งจิตอธิษฐานกับเหรียญได้ทุกวัน เช่น วันนี้ข้าพเจ้าค้าขาย
อ๋อได้ค่ะ มันจะยืนตรงนี้นะครับ โอ้ยสูงมากสูงมาก ต้องปิดแอร์วิ่งเลยนะคะอุ้ยระวังระวัง
เอองั้นขึ้นไม่ไหว
อุ้ยระวัง
ขึ้นไม่ไหว
อุ้ยระวัง
นั่งรถไฟเหาะนะ
อุ้ย
อุ้ยไหวไหม
ไก่เก่งเว้ย
โอ้ย มันงั้นจะขึ้นไม่ไหวต้องมีจังหวะ เงี้ยขึ้นไม่ได้เลยอืดเลย
สูงมาก
เราต้องเราต้องเร่งใช่ไหมถ้าถ้าเราไปช้ามันไม่ได้
ใช่ มันไม่ได้มันไม่รีวิวอ่ะ
ไปพระธาตุดอยคำ ไปไหว้พระ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้ะ
แล้วก็ส่งให้พี่หน่อยดู
ทั้งหลาย
แล้วพี่หน่อยก็ทำรีวิว
เข้ามาในอุโมงค์ป่าเลย
เฮ้ยถ่ายสิ เราถ่ายก่อน
ขึ้นดอยสุเทพ พาน้องไปอังเนตไปไหว้พระ สุดๆ โค้งสุดๆ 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 อืม ถึงแล้ว
เอาไว้เอา